อันนี้ส่วนไหนมัน
ขาหน้าครับ
ขาหน้ามันครับ
อันนี้น้อยๆ นึง
ขาหน้าหนูครับ กำลังเปิดครับบัดทีนี้
โอ้ จึงสุกบ่สุก
อบหนูครับ อบหนูบ่เชฟ อบหนู หนูอบปี๊บครับ เฮามาเบิ่งกันว่านี่เป็นแนวใด ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับว่าหนูอบปี๊บมันสิเป็นแนวใด บ่เคยกินจักเทื่อเด้ครับ ครั้งแรกครับพี่น้อง มาเบิ่งกันว่านี่เป็นแนวใดครับ หนูอบปี๊บ เปิดแล้ว โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ โอ้ สวยงามเลยครับ สวยงามเลย
เตรียมมา
สวยงามแล้ว
สุดยอดเลย
สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
นี่อบหนูครับ อบหนู
อบหนูครับ หนูอบปี๊บ
เบิ่งเลยครับ หนังโค้ง
เออ หนังเลยปะ หนังครับ หนังนี่ หนังกรอบครับนี่ เบิ่งหนังครับ นี่หนังกรอบนี่ นี่ กรอบกรุบๆ เลย เดี๋ยวเราจะไปสับกันครับวันนี้นี่ อันนี้ส่วนไหนมัน
ขาหน้าครับ
ขาหน้ามันครับ
อันนี้น้อยๆ นึง
ขาหน้าหนูครับ